เอาละครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มียอดไลค์เกิน 6,000 นะครับผมขออนุญาตแจกเป็นตัว SmartWatch ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Amazfit เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ GTR 3 เลยนะครับผมล่าสุดแล้วนะครับให้กับ Subscriber ของผมนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับผมหลายๆคนถามผมมามากมายเลยนะครับว่าพี่เอ้ยตัวนี้มันโอเคไหมมันดีไหมมันออกมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมก็ผมเอามาแจกทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมเป็นกรณีพิเศษนะครับก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับผมให้กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับผมแล้วกด subscribe ผมไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้านล่างด้วยนะครับว่าถ้าเกิดทุกท่านได้ไปแล้วเนี่ยทุกท่านจะใช้งานยังไงบ้างนะครับผมหรือว่าจะเอาเป็นของขวัญก็ได้นะครับผมบางคนก็อาจจะแบบเอาไปแล้วเอาไปให้พ่อแม่นะครับผมบางคนเอาไปเอาให้น้องเอาให้พี่เนี่ยแล้วแต่เลยนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วถ้าเกิดยอดไลค์มาถึง 6,000 เมื่อไหร่นะครับผมก็จะไม่นั่งสุ่มคอมเมนต์ดูนะครับถ้าเกิดมาลงที่คอมเมนต์ไหนนะครับผมก็จะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นั้นนะครับผมแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยรายงานตัวเข้ามาในเพจ KhuiPhaiไงจะใครละนะครับแล้วผมก็จะส่งตัว AmazfitGTR 3 ตัวใหม่ล่าสุดตัวเนี้ยไปหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยเรามาพูดถึง line-up ของเขาก่อนแล้วกันนะครับผมปีนี้เนี่ยทาง Amazfit ออก GTR 3 มาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับผมเป็นตัว GTR 3 ที่ผมทำกิจกรรมอยู่นะครับผมแล้วก็ตัว GTR 3 Pro นะครับผมคราวนี้ 2 ตัวนี้แตกต่างกันหลักๆ อยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมรุ่น Pro เนี่ยจะสามารถเอาเพลงใส่เข้าไปได้นะครับผมไปฟังตอนคุณออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะครับผมมีตัว Wi-Fi นะครับมีลำโพงในตัวเลยนะครับผมไมโครโฟนลำโพงครบนะครับซึ่งส่งผลให้มันคุยโทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็หน้าจอที่มันแบบดูแบบ bezel-less มากกว่านะครับผมดูชิดขอบมากกว่าอย่างเงี้ยมันก็ดูพรีเมียมดู sleek มากกว่านะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีแค่นั้นนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านชอบฟีเจอร์แบบนั้นนะครับผมหรือว่าใช้งานฟีเจอร์แบบนั้นจริงๆจังๆนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่า GTR 3 ไม่ใช่ตัวที่ทุกท่านชอบนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุกท่านต้องการโทรศัพท์ด้วยฟังเพลงนู่นนี่นั่นเนี้ย GTR 3 ทำไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆนะครับผมแต่เรื่องหนึ่งนะครับผมที่รุ่นพี่สู้รุ่นน้องไม่ได้เลยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมคือถึงแม้ว่าแบตจะเท่ากันทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมแต่ว่าตัว GTR 3 Pro เนี่ยทำได้เยอะกว่าเยอะนะครับผมแล้วก็มันลื่นกว่ามันอะไรกว่าหน้าจอมันสว่างมันสวยกว่าอะไรเงี้ยนะครับผมมันทำให้กินแบตมากกว่านะครับผมส่งผลให้แบตมันหมดเร็วกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดทุกท่านไม่ได้สนใจรุ่น GTR 3 Pro นะครับผมแล้วก็อยากรู้ว่ารุ่นที่ผมรีวิวเป็นยังไงนะครับผมก็เรามาคุยเรื่องนั้นกันวันนี้นะครับเรื่องแรกเนี่ยเรามาพูดเรื่องดีไซน์ก่อนแล้วกันนะครับผมตามสไตล์ Amazfit เลยนะครับผมคล้ายๆกับตัวเก่าเลยนะครับผมมันก็จะดูดูเบาๆดูบางๆอะไรพวกนี้นะครับผมออกแบบมาแนวแบบไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรนะครับผมค่อนข้างจะ original มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ความที่มันไม่หนักด้วยนะครับผมตามสไตล์เขาอยู่แล้วนะครับเขาก็จะทำแบบว่าบางๆเบาๆมาอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับผมซึ่งตัวนี้รู้สึกจะ32 กรัมนะครับผมคือที่ผมใส่มาแบบประมาณแบบอาทิตย์นึงแล้วเนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะรู้สึกใส่สบายดีนะครับผมแล้วมันก็ไม่ดูเทอะทะด้วยนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้มากกว่าตัวเก่าก็คือว่านะครับผมเทียบกับตัว GTR 2เนี่ยก็คือว่าสายมันเหมือนกับว่ามีการจูนมาใหม่หรือสักอย่างผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมมันเวลาใส่แล้วแน่นๆแล้วเนี่ยมันก็ดูแบบไม่ทรมานนะครับผมดูแบบไม่แบบมันอึดอัดหรืออะไรเงี้ยนะครับผมเหมือนกับสายเขาแบบนุ่มๆขึ้นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับถ้าเกิดทุกท่านใช้งาน SmartWatch นะครับทุกท่านก็ต้องใส่ให้มันแบบแนบเนื้อไปเลยใช่ไหมครับผมเพื่อที่จะทำให้มันแบบสามารถตรวจจับอะไรได้หลายๆอย่างโดยที่แบบว่ามันไม่แบบไม่หลุดไม่อะไรเงี้ยนะครับผม Data ไม่หายไปใช่ไหมครับผมตัวนี้เนี่ยผมก็ใส่แน่นนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นนะครับก็พอผมจะอาบน้ำเนี่ยผมถอดออกมาโอ้โหรอยเต็มเลยนะครับรอยแบบแดงเต็มเลยนะครับผมเหมือนกับมันรัดแน่นนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกท่านไม่ชอบสายของเขานะครับผมทุกท่านก็สามารถซื้อสายมาเปลี่ยนเองได้นะครับผมหน้าปัดมันอยู่ที่ประมาณ 22 มิลนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปที่ร้านนาฬิกานะครับผมเขาก็มีสายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม 22 มิลนะครับซึ่งปุ่มของมันนะครับจะมีอยู่ 2 ปุ่มด้วยกันนะครับผมปุ่มแรกปุ่มด้านบนนะครับผมเป็นปุ่มเข้าเมนูนะครับผมปุ่มด้านล่างนะครับผมเป็นปุ่ม access สู่โหมดต่างๆในการออกกำลังกายนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะแบบฉันต้องการจะเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับผมแล้วก็ กดเข้าไปในชนิดนี้เนี่ยมันก็จะ access ได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็นะครับการ track แคลอรี่การคำนวณการ burn แคลอรี่ต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ precise มากขึ้นกว่าที่คุณไม่ได้เลือกโหมดนะครับรวมถึงการว่ายน้ำด้วยนะครับผมอันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมคือปกติแล้วถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่านะครับผมถ้าเกิดคุณสายว่ายน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการวัดโดยใช้ motion เฉยๆนะครับผมไม่ได้มาวัด heart rate ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเหมือนกับเซนเซอร์รุ่นเก่าเขาไม่ได้เก่งพอที่จะแบบว่าพอมันมีน้ำเข้ามาแทรกมีอะไรเข้ามาแทรกเนี่ยมันยังสามารถตรวจจับได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยมันก็จะสามารถ keep tracking heart rate ได้มันแม่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ consistency มากขึ้นนะครับโดยที่แบบว่าเวลาที่คุณว่ายฟรีสไตล์เวลาที่คุณว่ายผีเสื้อพวกเนี้ยนะครับผมมันก็จะไอตัว heart rate monitor เนี่ยหรือว่าไอการวัดออกซิเจนเนี่ยก็จะไม่หลุดไปนะครับคราวนี้ปุ่มด้านบนนะครับผมมันไม่ได้มีหน้าที่กดอย่างเดียวด้วยนะครับผมมันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนกับ knob ด้วยนะครับผมทำหน้าที่เหมือนกับว่าหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับเหมือนกับ Apple Watch เลยนะครับผมทำมันก็ทันสวยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใช้งานสนุกด้วยนะครับใหม่ดีนะครับผมไม่เคยเห็นแบบนี้ใน Amazfit เลยนะครับส่วนเรื่องการกันน้ำนะครับก็เรียกว่าเป็น standard อยู่แล้วนะครับผมสมัยนี้ก็เป็น 5 ATM อยู่แล้วนะครับผมตัวที่เป็นตัว mid tier นะครับผมกับตัว high end ก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับคราวนี้ไม่ว่าคุณจะลงไปในสระเกลือนะครับผมสระคลอรีนได้หมดนะครับผมแต่ว่านะครับผมคุยกับทาง Amazfit แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นในที่แบบคุณไปเล่น surfboard อะไรพวกนี้นะครับผมที่มันต้องลงน้ำทะเลอะไรพวกนี้เขาบอกเขาไม่แนะนำนะครับเพราะว่าไอตัวเกลือเนี่ยครับผมเกลือที่มันอยู่ในน้ำทะเลเนี่ยมันจะกัดเข้าไปในตัวซีลข้างในนะครับผมกัดยางอะไรประมาณนี้นะครับทำให้แบบว่ามันจะมีการ damage ข้างในได้พวกนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ไปในทะเลนะครับผมเพราะว่านะครับผมตัวที่ถูกออกแบบมาให้ทำแบบนั้นนะครับผมก็จะเป็นตัว T-Rex Pro ใช่ไหมที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับผมที่ผมเอาไปแช่น้ำแข็งกันนะครับตัวนั้นถูกออกแบบไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับคราวนี้เรามาพูดถึงหน้าจอบ้างนะครับก็เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายมากเลยนะครับผมเรื่องดีไซน์อะไรเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาจาก GTR รุ่นเก่าสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งในซีรีส์ GTR นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 2 หรือว่าตัว 3 เองเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้หมดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีการอัปเกรดมาจริงๆที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะครับผมเป็นถ้าเกิดว่าคุณเซตเป็นภาษาไทยขึ้นมานะครับผมตัวฟอนต์มันจะแปลกๆนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมมันก็งงๆดีนะครับผมในรุ่นก่อนนะครับแต่ว่าคราวนี้พอรุ่นใหม่มามันปรับให้ฟอนต์มันสวยขึ้นนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ใช้ภาษาไทยครับแต่ว่าพอเรามา test ดูภาษาไทยมันก็ดูน่าสนใจดีนะครับผมแล้วก็ให้ความแตกต่างดีนะครับเพราะภาษาไทยอักขระมันเขียนยากกว่าภาษาอังกฤษเยอะนะครับผมหลายๆท่านนะครับที่ต้องการให้แบบอ่านไลน์ภาษาไทยสวยๆนะครับผมมี notification มานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook จะเป็น IG นะครับผมคนคอมเมนต์คนอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบเห็นเป็นตัวหนังสือสวยๆพวกนี้นะครับผมก็สามารถทำได้แล้วคราวนี้นะครับผมแบบเรียบๆเลย flawless เลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีปัญหาด้านอีโมจิบางประเภทนะครับที่แบบว่าเขาส่งมาเยอะๆอะไรเงี้ยก็อ่านไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นภาษาจีนก็ได้นะครับผมจะเป็นภาษาแบบพวกอังกฤษสบายๆนะครับภาษาไทยเนี่ยสบายเลยนะครับผมออกมาสวยเหมือนกันนะครับตัวฟอนต์เขานะครับส่วนเรื่องความลื่นไหลนะครับผมมีการอัปเกรดมาให้มีความลื่นกว่าตัวที่แล้วอีกนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลื่นแบบ buttery smooth นะครับผมแบบวิ่งตลอด 60 fps ตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมซึ่งผมมองว่านะครับถ้าเกิดว่ามันออกแบบไม่ทำ smooth แบบนั้นตลอดเวลาเนี่ยนะครับผมมันก็จะกินแบตมากขึ้นนะครับผมแล้วมันก็ทำให้แบตเตอรี่ของเครื่องเนี่ยสั้นลงไปโดยใช่เหตุนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับเพราะว่าเรา main หลักเราไม่ได้มานั่งเล่น SmartWatch กันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมเป็นบางคนเท่านั้นที่นั่งเล่นอยู่อย่างนี้นะครับใช้เครื่องคิดเลขใช้อะไรอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วใช่ไหมครับผมไอ้ SmartWatch เนี่ยก็เป็นบางครั้งบางคราวนะครับไม่จำเป็นต้องลื่นขนาดนั้นก็ได้นะครับผมส่วนเรื่องความแข็งแรงของหน้าจอในแง่ของการเล่นกีฬาต่างๆนะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับในซีรีส์ GTR ตัวนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วมันจะเน้นในเรื่องแบบ indoor มากกว่านะครับผมแล้วก็ outdoor ที่ไม่ต้องการกระแทกนะครับผมเช่นฟิตเนสต่างๆนะครับผมเช่นยก weight นะครับผมหรือว่าจะเป็นวิ่งข้างนอกเองนะครับผมวิ่ง100 เมตรวิ่งต่างๆนานานะครับผมจะเป็นการเดินแล้วแต่นะครับผมแต่ว่ามันไม่เหมาะกับกีฬา extreme ทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดเอยเต้น B-boy เอยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณไปโป้งโป้งโป้งแบบเฉินหลงอะไรเงี้ยก็ ผมไม่แนะนำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัว body เนี่ยมันไม่ถูกออกแบบไม่แข็งแรงขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าล้มลงไปอะไรประมาณนี้นะครับผมปุ้งกับคอนกรีตเนี่ยก็มีโอกาสแตกได้สูงนะครับคราวนี้เรามาคุยกันเรื่องการออกกำลังกายกันบ้างนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเท่าที่ผมลองมาทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยนะครับมันคำนวณค่อนข้างจะแม่นเหมือนกันนะครับผมคำนวณได้ดีเลยนะครับคือคราวนี้ผมก็เป็นการ test แปลกๆเหมือนกันนะครับผมคือเทอมนี้ผมลงเรียนโยคะนะครับผมแล้วผมไม่เคยเล่นโยคะมาในทั้งชีวิตเลยสักครั้งเดียวนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเรียนโยคะนะครับผมก็เรียนมาสักประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะครับผมคือต้องบอกว่ามันลำบากมากนะครับผมการบิดนู่นบิดนี่อ้านู่นอ้านี่อะไรเงี้ยท่าแหกนู่นแหกนี่ลำบากมากเลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือว่านะครับด้วยความที่นะครับผมไม่ได้ชอบเล่นโยคะอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันเป็นไฟบังคับนะครับผมการที่แบบทำท่าแปลกๆอะไรพวกนี้ผมทำลำบากมากนะครับผมซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอย่างเต็มที่นะครับผมไม่ได้ตั้งใจทำก็ยกขาเขายกกันแบบอาจารย์ก็ยกสุดเลยเนี่ยผมก็ยกแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรแค่นี้เองง่ายๆพวกนี้นะครับผมมันเป็นการออกกำลังกายแบบไม่ตั้งใจนะครับผมเหมือนกับว่าเวลาที่คุณวิ่งนะครับผมคุณก็ตั้งใจวิ่งใช่ไหมครับผมแต่นี่ผมวิ่งแบบเหยาะแยะเหยาะแยะออกกำลังกายแบบเหยาะแยะเหยาะแยะอะไรประมาณนี้นะครับคือเรียกว่าเรียนคลาสโยคะเนี่ย2 ชั่วโมงเหงื่อไม่ออกสักหยดหนึ่งเลยนะถ้าบอกแบบนี้นะออกกำลังกายเหยาะแยะมากนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็คำนวณออกมานะครับว่ามันกินแคลอรี่น้อยมากนะครับผมว่าผม burn แคลอรี่ไปน้อยมากอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเออมัน make sense นะครับเพราะว่าผมแกล้งมันโดยการแบบเออทำ motion ต่างๆนะครับผมแต่ว่าทำแบบสไตล์เหยาะแยะเหยาะแยะนะครับผมก็ยังสามารถคำนวณมาได้แบบเออคุณ burn น้อยนะอะไรประมาณนี้ burn ไปแค่ประมาณ 50 กว่าแคลเองนะครับผม2ชั่วโมงนะครับส่วนเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมเช่นการนับก้าวเอยนะครับผมการเดินนู่นนี่นั่นหรือการวิ่งเองก็ตามค่อนข้างน่าประทับใจนะครับผมคือมันเป็นแบบ real time ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณเอาขึ้นมาดูนะครับผมแล้วคุณก็เดินดูไปด้วยเดินดูไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการเดินแบบ real time เลขขึ้นแบบ real time เลยนะครับผมก้าวขึ้นแบบ real time นะครับแล้วก็ยังมี GPS ที่ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะครับปกติแล้วนะถ้าเกิดผมอยู่ในห้องผมใช่ไหมครับผมแล้วผมเดินออกจากห้องพวกนี้หรือว่าเข้าออกเข้าออกเล็กๆน้อยๆตรงห้องน้ำอย่างเงี้ยครับผม GPS มันก็จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะมองว่าเออเป็นการเดินธรรมดานะครับไอ้ตัวนี้ responsive มากนะครับผมเดินไปนิดเดียวเนี่ยมันนึกว่าผมกำลังแบบจะไปเดินออกกำลังกายแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันพร้อมแล้วว่าจะนับก้าวนับแคลอรี่กันแล้วอะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างจะ impressive นะครับในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าอย่าง GTR 2 นะครับผมมันก็จะเห็นว่ามันเออทางเดินมันสั้นไปนะครับเพราะว่าเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินกลับมาแค่นี้เองนะครับผมมันก็เลยจะไม่ได้ concentrate อะไรในการ tracking มากมายนะครับผมก็จะมองว่าเราแบบเออเป็นการเดินเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะไม่เดินเลยพวกนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยมันจะบอกว่าคุณเดินไปแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มี GPS ขึ้นนะครับเพราะคุณเดินผมก็เลยงงว่าผมเดินไปไหนอ๋อมันก็เดินไปแค่เข้าห้องน้ำเล็กๆน้อยๆเองนะครับผมไม่กี่เมตรนะครับซึ่งเรื่องต่อมาถือว่าเป็นเรื่องไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับผมก็คือการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับผมแล้วก็การวัดความเครียดต่างๆนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับผมมันมีการคำนวณเรื่องประจำเดือนด้วยนะครับผมของผู้หญิงนะครับ ซึ่งผมก็ลองดูนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคำนวณอะไรยังไงเหมือนกันนะครับผมเพราะปกติผมว่านับแค่หน้า7หลัง7แค่นั้นเองนะครับผม คราวนี้การวัดทุกอย่างที่ผมพูดไปนี้นะครับผมมันเป็นการวัดแบบ 24 ชั่วโมงแบบอัตโนมัติเลยนะครับผม 24 hour tracking นะครับในรุ่นเก่าเนี่ยนะครับผมมันจะได้แค่บางตัวเท่านั้นนะครับผมจะมีบางตัวที่คุณต้องมานั่งกดนะครับว่าให้มันวัดแบบ manual อะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้จัดเต็มให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดแบบไหนก็ตามนะครับผมซึ่งอย่าง heart rate นะครับผมคุณยังสามารถปรับให้มันวัดทุกๆ นาทีหนึ่งก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการ precise data มากๆพวกนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า 1 ครั้งต่อ 5 นาทีเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะละเอียดมากแล้วนะครับเพราะว่านะครับถ้าเกิดคุณตั้งให้มันเป็นนาทีละครั้งนาทีละครั้งนาทีละครั้งแบบนี้นะครับผมในการวัด heart rate เนี่ยมันจะทำให้แบตเตอรี่คุณ หมดเร็วนะครับผมก็แนะนำเป็น 5 นาทีต่อครั้งดีกว่านะครับส่วนเรื่องการวัดความเครียดกับออกซิเจนในเลือดนะครับก็จะตกประมาณ 1 ชั่วโมงต่อครั้งนะครับผมแล้วแต่นะครับบางทีมันก็ครึ่งชั่วโมงมันก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงมันก็วัดต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าก็จะมีการมอนิเตอร์อยู่ตลอดนะครับซึ่งถึงแม้ว่ามันจะวัดได้ถี่ยังไงจะวัดได้ทุกอย่างอะไรไงก็ตามนะครับผมแต่ว่าการวัดถ้าเกิดคุณวัดแบบเป็น manual นะครับผมมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าการใส่ตัว GTR 3 ตัวนี้เนี่ยมันรัดแล้วมันเหมือนมันไม่รัดนะครับผมจริงๆมันแน่นนะครับผมแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่าทรมานเลยอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยไม่มีผลเท่าไหร่นะครับว่ามันจะวัดช้าหรือวัดเร็วอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่านะครับผมในการวัดช้าเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าเกิดคุณใส่แบบไม่แน่นพวกนี้นะครับผมมันก็จะแบบdata มันขาดหายไปพวกนี้นะครับแต่ว่าในกรณีของ GTR 3 เนี่ยผมไม่เจอแบบนั้นนะครับคราวนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับมันก็จะมีการวัดอีกหลายอย่างเลยนะครับผมเช่นการวัดการอัตราการหายใจนะครับผมระหว่างนอนก็ยังมีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าที่ผมลองคือเขาอยู่ในแลบอยู่นะครับผมมันยังเป็น beta อยู่ยังไม่ใช่เป็นตัวเต็มอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ยังไม่เสถียรขนาดนั้นนะครับผมไม่อยากดูเดี๋ยวผมเสียวนะครับผมแต่ว่าผมเข้าใจได้นะครับว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่านะครับมันสามารถโหลดแอปต่างๆเข้าไปได้แล้วด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแอปแบบ limited ก็ตามนะครับมีประมาณรู้สึกจะ 10 กว่าแอปเองนะครับผมก็เป็นแอปแบบย่อยๆนะครับผมให้กินน้ำให้ทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมสามารถเสริมฟังก์ชันต่างๆได้นะครับซึ่งมันก็จะคล้ายกับตัว SmartWatch ที่ใช้ Wear OS ต่างๆนะครับผมก็จะสามารถแบบโหลดแอปมาได้นะครับแต่คราวนี้ผมมองว่านะครับความที่เขาเป็นซอฟต์แวร์ของเขาเองนะครับผมเป็นของAmazfit เองเนี่ยก็ถือว่ามา direction ที่ถูกแล้วนะครับผมเพราะว่านะครับผมการมีแอปเพิ่มให้พวก consumer ใช้เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับผมเรื่องสุดท้ายนะครับผมเรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่บ้างนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมประทับใจตัว GTR มากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว 2 หรือตัว 3 เองก็ตามนะครับเพราะว่านะครับผมไม่ชอบแบบเอา SmartWatch ไปชาร์จอะไรพวกนี้นะครับผมบางทีมันลืมบางทีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าแบตมันไปอยู่ได้ประมาณ2-3วันนี้ก็ลำบากนะครับผมคราวนี้เนี่ยตัวนี้จากที่ผม test มานะครับเปิด 24 ชั่วโมงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมวัด heart rate วัดความเครียดนะครับวัดออกซิเจนในเลือดนะครับการนอนการออกกำลังกายนับก้าวการวิ่งนู่นนี่นั่นครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเปิด GPS ไว้ด้วยนะครับและผมต้องย้ำก่อนด้วยนะครับว่าผมเช็ค heart rate ของผมเนี่ยทุกๆ 5 นาทีเลยนะครับผม5นาที 1 ครั้ง5นาที 1 ครั้งเนี่ยนะครับแบตมาอยู่ที่ประมาณ 11 วันนะครับผมลองแล้วนะครับคือตอนผมแกะกล่องมาครั้งแรกเนี่ยแบตมันจะเหลือประมาณ 70%นะครับผมใช้แบบอาทิตย์นึงมันยังไม่หมดเลยมันยังเหลือนิดนึงนะมันเหลือ 5%เลยนะครับผมโหดมากนะบอกแบบนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าเรื่องแบตเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนอย่างผมนะครับผมขนาดท่านอาจจะยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับท่านอาจจะชอบแอนิเมชันมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าส่วนผมเนี่ยชอบแบบแบตมันนานๆใส่แล้วลืมไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะถอดแค่ตอนอาบน้ำนะครับผมหรือตอนทำกิจกรรมที่อะไรต้องแบบว่าต้องมีการ concentrate นะครับผมหรือว่าต้องใช้แรงในเยอะอะไรประมาณนี้นะครับผมถึงถอดออกแค่นี้นะครับโอเคนะครับผมคราวนี้เรามาคุยเรื่องแอปของเขาบ้างนะครับผมแอปของเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมจะเป็นแอปที่ชื่อว่า Zepp นะครับผม ZEPP แบบนี้นะครับอันแรกแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นค่าภัยนะครับผมก็คือว่าคะแนนของคุณอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณยังไงเหมือนกันนะครับก็ผมส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ดูนะครับคราวนี้เรื่อง sleep เนี่ยก็จะมีบอกเลยนะครับกดเข้าไปแบบนี้นะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมนอนไป10ชั่วโมงนะครับก็ถ้าเกิดคุณท่านสังเกตดูดีๆเนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยนะครับ ว่าคุณ light sleep เท่าไหร่นะครับผมคุณ awake เท่าไหร่เงี้ยคุณผมนอน 2 ช่วงนะครับผมก็คือ 5 ชั่วโมงกับ 5 ชั่วโมงนะครับผมเปลี่ยน strategy ใหม่เงี้ยก็ผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเป็นเพราะว่านะครับผมไอตัว deep sleep ผมเนี่ยประมาณชั่วโมงนิดๆเองนะครับปกติแล้วผม deep sleep ประมาณ 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยอันนี้เหลือชั่วโมงเดียวแสดงว่า strategy นี้ไม่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็ขอเตือนทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการจะรักสุขภาพอะไรเงี้ยนะครับผมก็ถ้าเกิดต้องการ deep sleep นี่ก็นอนครั้งเดียวเลยนะครับผมไม่ต้องแยกนะครับ sleep breathing quality นะครับผมมันก็จะมีบอกเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็น beta อยู่นะครับผมว่าคุณมีการหายใจเท่าไหร่นะครับผมการ ลำบากในการหายใจอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าอันนี้ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับผมออกมานะครับผมจาก sleep นะครับซึ่งคุณก็สามารถดูได้แบบเป็นยัน week ก็ได้ยัน month ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมมันก็จะมีหรือว่ายัน year เลยก็ได้นะครับมันจะมี Data ให้คุณไว้อยู่นะครับผมมองว่ามันก็สะดวกดีนะครับในการเปรียบเทียบนะครับว่าช่วงนั้นคุณใช้ชีวิตยังไงนะครับผมช่วงนั้นคุณนอนยังไงนะครับช่วงนั้นคุณมีการ deep sleep เพิ่มขึ้นไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมสามารถเช็คได้ทุกอย่างนะครับอ่ะออกมาต่อมาเป็น heart rate นะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมปรับเป็น 5 นาทีต่อครั้งนะครับผมทุกมันจะวัด heart rate ทุกๆ 5 นาทีนะครับผมอย่างในกรณีนี้เห็นไหมดูกราฟเห็นไหมครับผมขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ heart rate zone มันก็จะบอกนะครับว่า relax คุณกี่นาทีนะครับผมจะเป็นเต้นเร็วขึ้นกี่นาทีอะไรประมาณนี้นะครับผมที่ผมว่าไปว่าผมไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่นะครับก็เลยค่อนข้างจะอ้วนแหละนะครับ <laughs> ก็เลยแบบไม่มีการแบบ heart rate แบบ intensive พวกนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณอยากทราบ precise จริงๆนะครับคุณสามารถเลือกดูได้นะครับเห็นไหมอ่ะบอกหมดเลยนะครับว่าช่วงนี้กี่โมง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 อะไรพวกนี้นะครับผมมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเลื่อนดูแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะออกมานะครับผมเราจาก heart rate มาเป็น stress บ้างนะครับผม stress เนี่ยก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าในชั่วโมงนึงเนี่ยมันก็จะตรวจแบบว่าค่อนข้างจะมอนิเตอร์ตลอดนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีค่าสูงค่าต่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมสังเกตไหมครับว่ามันก็จะมีตลอดเลยนะครับตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยมันตรวจไปกี่ทีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับคุณสามารถเลือกดูได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับ heart rate เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมปึ๊บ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 ช่วง5ตี5เครียดอะไรนะครับผมช่วง 10โมงเครียดอะไรหรือว่ามันรู้สึกยังไงตอนนั้นนะครับช่วงนี้ผมเครียดเยอะหน่อยเพราะว่าทำงานเยอะนะครับก็จะขึ้นมา 69 ประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายโมงเนี้ยนะครับผมทุกอย่างมันรีบๆนะครับก็จะบอกเลยนะครับว่า relax เท่าไหร่ medium เท่าไหร่ high เท่าไหร่นะครับผมก็ช่วงนี้มันก็จะมี medium เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าทำงานค่อนข้างจะดึกนะครับโอเคนะครับผมกลับออกมานะครับจาก stress นะครับเป็นออกซิเจนในเลือดนะครับมันก็จะออกมาเป็นละเอียดอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมงงนิดนึงว่าทำไมมันถึงแบบว่าเลื่อนเลื่อนเหมือนอันอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็ละเอียดเหมือนกันนะครับเช่นช่วง6โมงถึงตอนเที่ยงเห็นไหมครับผมมันก็จะแบบเขียวๆหมดเลยนะครับผมจะมีลงมาบ้างบางช่วงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมตอนที่ผมแบบอาบน้ำอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมลองใส่อาบน้ำด้วยนะครับผมแต่น้ำเปล่านะเพราะผมต้องแจกทุกท่านนะผมก็เลยแบบไม่ได้แบบไปใส่พวกสบู่อะไรอย่างเงี้ยให้มันกัดนะครับผมเพราะอันนี้เนี่ยผมต้องเอามาแจกทุกท่านนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้เอาสบู่เอาอะไรรุนแรงเข้าไปนะครับผมก็เอาแค่น้ำเปล่าพอนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับอยู่ในช่วงสบายจัดอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเขียวนะครับประมาณ 95%ขึ้นไปนะครับผมอ่ะโอเคนะครับดูเป็นมันละกันนะครับผมก็เคยก็มีแค่วันนี้นะครับผมลงไปถึงขนาดนั้นนะครับผมปึ๊บแบบนี้นะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะครับผม BMI เราใส่ weight เข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเลือก My 2 ได้เห็นไหมครับMy 2นะครับก็จะเลือกเป็น running นะครับผมก็เปิด GPS เลยนะครับว่าตอนนี้อยู่ไหนอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็กด start นะครับผมจะเริ่มจากในแอปก็ได้นะครับหรือว่าจะเริ่มจากในตัวนาฬิกาเองก็ได้แล้วแต่ทุกท่านนะครับผมปึ๊บแบบนี้ครับอ่ะหรือว่าจะเป็น walking นะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมกด start ไปนะครับก็ 3 2 1 แล้วก็ให้คุณเดินไปนะครับผมก็เป็นการ track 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 ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับพวก GPS พวกนี้นะครับออกก่อนนะครับผมหยุดปุ๊บออกนี้เลยนะครับผม Press and hold to end แบบนี้ distance to short นะครับอ่ะต่อมาเรามาเป็น step บ้างนะครับผมก็จะเป็นดูเป็น month ละกันนะครับผมจะเป็นช่วงที่ผมเดินหนักๆในช่วงวันที่ 11 เดือน 1เนี่ยนะครับผมเห็นไหม11 เดือน 8 this week โอเคนะครับผมซึ่งในตัว step เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะ real time ที่ผมว่าไปนะครับผมในกรณีเนี่ยผมเดินไม่ค่อยเยอะเนี่ยเห็นไหมไอช่วงเที่ยงเนี่ยคือหลังจากผมตื่นแล้วนะครับผมก็เดินเดินออกมามาเอาน้ำมากินข้าวเดินอะไรเงี้ยเดินเข้าไปในห้องเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมาก distance ประมาณแบบ100 เมตรได้มาครับผมก็จะ track อย่างละเอียดเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าตอนเดินตอนไหนบ้างมีใครได้เดินไปเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเดินทั้งวันนะครับผมรวมเกือบจะ2วันเนี่ยยังไม่ถึง1กิโลเลยนะครับ 500 กว่าเมตรนะครับผมปุ๊บอ่ะใน week เนี่ยก็มีบอกนะครับผมจะเป็น month ก็ยังมีบอกเหมือนกันนะครับลงมานะครับต่อไปปุ๊บแบบนี้นะครับแคลอรี่นะครับผมก็มันก็จะบอกคุณนะครับว่าคุณ burn อะไรยังไงบ้างนะครับผมในวันนี้เนี่ยซึ่งการเดินต่างๆเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับแคลอรี่อยู่แล้วนะครับผมแคลอรี่ burn ปุ๊บก็แสดงว่ามีการเดินแน่นอนนะครับออกมาแบบนี้นะครับผมนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเรามาดูกันในเรื่องการ setting ต่างๆกันบ้างนะครับผม target setting ก็มีให้คุณนะครับแต่ว่านะครับเรื่องที่ผมอยากให้ดูก็คือว่าการปรับตัวไอ้นี่นะครับผมการปรับมอนิเตอร์ต่างๆนะครับผมคุณสามารถเลือก Watch Face Store ได้นะครับซึ่งอันนี้อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันก็ยังเป็น limited อยู่นะครับผมก็คือว่ายังไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไม่ได้เหมือนกับ SmartWatch ที่ใช้ Wear OS ใช่ไหมครับแต่ก็ยังมีแบบให้คุณเลือกใช้แบบไม่หมดไม่สิ้นนะครับแล้วมันฟรีด้วยนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แบบให้คุณออกแบบได้เองนะครับผมคุณสามารถออกแบบแล้วก็ส่งฟอร์มไปขายได้อะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมปุ๊บออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ App Store นะครับเนี่ยครับมันก็จะ limited ประมาณนี้เลยนะครับผมอันที่คุณโหลดแล้วมันจะขึ้นเป็นสีเทาๆนะครับอันที่คุณยังไม่โหลดก็จะขึ้นเป็นสีแดงให้คุณเลือกใช้นะครับก็ผมโหลดมาบางอันที่อยากจะลองเฉยๆนะครับผม pregnancy นี่ก็อยากจะลองเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการคำนวณโดยการใช้อัลกอริทึมเฉยๆนะครับผมไม่ได้วัดจากร่างกายคุณจริงๆนะครับมี limited เหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ notification นะครับผมได้หมดเลยนะครับผมจะมีทั้งแอปจะมีทั้งต่างๆนานานะครับผมสามารถเลือกเพิ่มได้นะครับเห็นไหมมีแอปกี่แอปกี่แอปกี่แอปก็สามารถบวกได้หมดเลยนะครับแล้วแต่คุณต้องการเลยนะครับผมมีหลายแอปนะครับยิ่งมีแอปเยอะยิ่งมีแอปเยอะในเครื่องคุณเนี่ยก็จะสามารถเลือกเพิ่มได้นะครับแล้วมัน support ภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ Facebook เอย Twitter เอยอะไรเอยเนี่ยมันก็จะเด้งกลับมานะครับผมโอเคนะครับผมพอออกมานะครับก็จะมี Health Monitoring นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นอันที่คุณเซตนะครับว่าคุณใช้มันตรวจทุกๆกี่นาทีอะไรพวกนี้นะครับผมก็ standard คุณก็ต้องมาเซตในนี้นะครับถ้าเกิดให้ชัวร์เนาะเพราะว่าในตัว SmartWatch เนี่ยผมมองว่ามันยากนิดนึงนะครับผมมันเซตยากนะเพราะว่ามันอันเล็กอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่คนไปนะครับแต่ว่ามันเซตได้เหมือนกันนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัว SmartWatch เนี่ยมันเซตถ้าเกิดเซตในนี้เองเนี่ยมันเซตยากนะครับเซตในโทรศัพท์ดีกว่านะครับมันเห็นนะเต็มจอมากกว่าเนาะอันนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับมอนิเตอร์เนี่ยได้กี่นาทีเห็นไหมครับทุกๆ10 นาทีทุกๆนาทีหนึ่งก็ยังได้นะครับผม sleep auto เลยไหมนะครับผม stress auto เลยไหมนะครับ blood oxygen auto เลยไหมนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับอ่ะออกมานะครับ watch setting ต่างๆนะครับก็จะเป็นเหมือนกับในนี้เลยนะครับผมคราวนี้เรามาแต่งกันในโทรศัพท์เองนะครับแต่ว่า option ทุกอย่างมันอยู่ในตัว watch อยู่แล้วนะครับผมออกมานะครับ shortcut card นะครับผมคุณก็สามารถเลือกได้นะครับผมอยากจะเอา weather มาข้างบนไหมอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับส่วนไฟ watch นะครับกดปุ๊บมันก็จะสั่นเรียบร้อยนะครับผมให้คุณรู้ว่ามันอยู่ในมือข้างไหนของคุณอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่ามันอยู่กับใครอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมโอเคนะครับก็จะมี Set Alert ตามธรรมดานะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ใช้ง่ายนะครับผมโดยที่มันไม่ complicate จนเกินไปนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะครอบคลุมการใช้งานทุกอย่างนะครับ